สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันครู โสพิศจะมาชวนเพื่อนทำน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่องวัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือใช้กุ้งสดค่ะ นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ เครื่องปรุงก็มี หอมแดง พริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะพริกขี้หนูด้วยแล้วก็พริกใหญ่ด้วย กะปิเกลือน้ำตาลปึก นะคะ มาดูกันค่ะว่าทำกันอย่างไรนะคะ
เราก็ตำพริกก่อนนะคะ ทั้งพริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ หลังจากพริกแหลกแล้วนะคะเราก็ใส่หอมกะปิ นะคะ ตำให้แหลก
เพื่อนๆคะทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้ว กุ้งแกะสับ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกตำเรียบร้อย พร้อมทั้งมะเขือเทศก็หั่นเรียบร้อยแล้ว เราไปทำกันค่ะนะคะเราไปผัดกันในช่วงของการผัดเพื่อนๆสังเกตด้วยนะคะ ว่า ทำอย่างไรไม่ให้กุ้งเราแข็งนะคะ
ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะมากนะเพื่อนประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะพอ นะคะ หลังจากนั้นก็หรี่เป็นไฟกลางนะเราจะผัดน้ำพริกก่อน นะคะเพราะว่า น้ำพริกต้องผัดด้วยไฟกลาง พอน้ำพริกหอมแล้วเนี่ยเพื่อน อันนี้น้ำพริกอ่องเราทำด้วยกุ้งใช่ไหมคะเราต้องใส่มะเขือเทศก่อนนะคะเอามะเขือเทศลงไปผัดก่อน พอทุกอย่างใช้ได้แล้วเนี่ยนะคะเพื่อน เราค่อยใส่กุ้งเพราะกุ้งเขาจะสุกเร็ว นะคะถ้าเราใส่กุ้งแต่แรกเลยเนี่ยกุ้งมันจะแข็ง เราจะเพิ่ม น้ำมะขามเปียกนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูแล้วมะเขือเทศไม่ ให้น้ำพริกกับมะเขือเทศเนี่ยนิ่มก่อนนะคะ ให้ใช้ได้ก่อนนะพูดง่ายๆ นะคะแล้วเราไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลานะคะเพื่อน ไม่ต้องเยอะมาก เค็มแล้วแก้ไม่ได้ พอมะเขือเทศนิ่มแล้วนะเพื่อนคะ เราก็จะใส่กุ้ง นะคะ พอเนื้อกุ้งสุกแล้วนะคะเพื่อน เนื้อแบบนี้แล้วนะคะปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าถ้านานไปเดี๋ยวเนื้อกุ้งจะแข็ง
เพื่อนๆคะ น้ำพริกอ่องกุ้งสดของเราเรียบร้อยแล้ว นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะที่แน่ๆอร่อยจริงๆนะเพื่อน นะคะทำไม่ยากง่ายๆ นะคะเพื่อน ลองทำทานนะคะหลังจากจบคลิปนี้แล้วหาวัตถุดิบมาเลยค่ะ เนื้อสัตว์เราจะใช้อะไรก็ได้ค่ะ ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่ เป็นกุ้ง นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับน้ำพริกของเราอีก หลากหลายเมนูนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ